หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ขอมุกอะไร
ขอโป๊งเหน่งร้องเพลงแก่งคอยเป็นภาษาจีน
แก่งคอย
เป็นภาษาจีน
โอเคโอเคอ่ะโป๊งเหน่งจัดแก่งคอยให้เขาหน่อย
สวัสดีครับ
โอ้เป็นคนจีน
เอ๊ะเป็นคนจีนเหรอ
นั่งเรือสำเภามาจากสัวเถา
อ๋อไปลงที่ไหน
มาลงที่คลองเตย แบกข้าวสารอยู่ปีกว่า
เหรอร้องได้เหรอ
ก็เป็นคนจริงเพราะว่าพ่อใช้แส้
แล้วคุณแม่
แม่ใช้โซ่
ใช้โซ่ทำไม
ล่ามพ่อไว้พ่อออกไปเมานอกบ้าน แล้วก็มี
เร็วๆเข้าจะตีหนึ่งแล้ว
ครับธุรกิจมาเปิดร้านขายทอง
ชื่อร้านอะไร
อยู่เยาวราช
ชื่อร้านอะไร
เฮียตึงปี
อ๋อก็ตึงเปียโอ้เอาเพลงเลยดีกว่า
ครับไล่ครับ
เพลงเลยดีกว่า
เอาไทยหรือ
ชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลง
แก่งคอย
แก่งคอยครับ
แก่งคอย
แก่งนะผู้ไม่ชักต้องขอทอกด้วย
แก่งคอย
ครับแก่งคอย
เอาแก่งคอย
พอร้องเสร็จก็ไปยืนคอยรถอยู่
คอยรถคอยรถ
ยืนคอยเสร็จก็เย็กกันไป
แยกกันไป
เย็กกันไปเย็กกันตรงรถเมล์
แยกกันตรงรถเมื่อไหร่จะร้องไอ้สัส
แก่งคอย
เฮียจะร้องฮะครับตั้งเสียงกับกองอ่ะ
แกงแกงแกง
แกง
คอยคอยคอยแกงคอยแกงคอยคอยแกงคอยแกง เอาเสียงเนี่ย
นักร้องอะไรเทียบเสียงกับกลอง เอามือห่อไม้ได้ไหมเงี้ยมันจะได้เสียงก้องๆ
อ๋อเพราะว่าไม้ไม่ดีใช่ไหม
มึงกับปากไม่ดีไอ้สัส
แกง คอย
แตงแตงตะแรงติ้งแตงแตง
หัว คอยที่รอนั่งอยู่เกาะแก่งเก่าที่เราส้มสู ยังคอยนั่งอยู่ทุกวัน
ติดติดดีดีดี
โอ้ว่าแกงคอย
ติด
หัวคอย
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
ยังไม่ถึงท้องแยกเลย
แล้วมีท่อนแยกเลยฮะ
มีครับ
ผมว่าเข้าท่อนแยกเลยดีกว่า
น้ำในขวย
น้ำในคลองไอ้จีนเย็บจักรได้ไหม
อาจจะไม่ได้ครับ
ว่าเป็นคงจริงมาหากินอยู่ในเมืองไทย ว่ามีเมียรักไฉไลอยู่กิ่งกลางไล่มีลูกสองคน เป็นสาวทั้งคู่สวยน่าดูละอีหนูหน้ายอง ยังไม่มีผัวสักคง พวกหนุ่มๆติดแจ้ ลูกสาวคงโตช่างสวยโก้ใครก็หลงรัก อ้วส่งให้ไปเรียนเย็กจักอยากให้ลูกละก็เย็กเก่งเมืองแม่
เป็นยังไงบ้าง
รู้ไหมเมียอ้วเย็กเก่งหน้าดูลูกค้าติดแจ อยากให้มังเย็กเก่งเมืองแม่จึงได้เปิดล้างให้มัง
สำเร็จไหมสำเร็จไหม
เย็กเก่งแน่แน่ ต้องยกให้แม่ของมัง
เป็นไงอ่ะ
เมียอัวเย็กได้ทั้งวังเย็กทุกวังเย็กสะบังหักแหลก เย็กซ้ายเย็กขวาเย็กหลังเย็กหน้าเย็กท่าซิกแซกลวกลายกลางเย็กแปลกๆจึงมีแขกมาให้เย็กประจำวังจังเย็กชึ่งวังวังอังคารเย็กได้ไม่โยกวังพุกเย็กสะบักวางพาลือหักเย็กได้เย็กดีวังศุกร์เย็กตกเช้าสุกวังเสาร์เย็กตกตีสี่วังอาทิตย์เหนื่อยแทบตายเย็กหลอกมีใจด้วยสิ มึงจะเร่งไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยเร่งไม่รอนักร้องเลย
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ